สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายสเตนกลาสกันนะคะ แล้วนี่ก็คือแบบนี้นะคะ พอดีอันนี้ป้าหนูให้อะค่ะ เป็นแหวน จริงๆแล้วมันมีหลายอันเลยค่ะ อันนี้ก็ป้าซื้อมาให้จากอเมริกาเป็นของฝากจากอเมริกาค่ะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ด้านหน้า ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะงั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย มีอุปกรณ์ใช้กรรไกรนะคะ
วาง นะคะ
ว้าว
ไหนอุปกรณ์
Amazing ค่ะ ว้าวเป็นกระดาษด้วยค่ะ
เอาอุปกรณ์วางไว้
นี่ ก็จะเป็นกระดาษนะคะ นะ กับอุปกรณ์ มีหลายแผ่นเลย
มีวิธีประกอบค่ะ
มีวิธีประกอบว้าวสติกเกอร์ลายดอกไม้ก็มี โอ้
อ๋อ ดึงออกมา
อ๋อติดอ่ะ นะคะ
นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด
ทั้งหมด อันนี้ต้องแกะออกมาด้วยนะเนี่ย
มีวิธี
ค่ะ แกะออกมาแป๊บนึงขอเวลาแกะนะคะอ๋อ ดูแล้วค่ะข้างหน้า อ๋อ ต้องใส่ตรงนี้ ค่ะ ลายดอกไม้ งั้นเราเริ่มแปะกันเลย
อ่ะ หนูดูก่อน หนูดูก่อน หนูเข้าใจไหมคะ เขาบอกเลขไว้ หนูเห็นไหม เห็นไหม บอกเลขไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แค่นี้ต้องแปะอย่างนี้
อันนี้ ใช่ บอกว่า ชิ้นส่วนอันนี้เลขอะไร อย่างเงี้ย
30 23
23
23แกะ ไม่ยาก จัง หน้าคนเนี่ยแกะยากอ่ะได้ละ หน้าคนแปะเลยนะคะ ต้องแปะให้ตรงด้วยนะ ได้เลยค่ะนะคะคนต่อไปมงกุฎเจ้าหญิง
ได้เลย มงกุฎเจ้าหญิงเลข7
5เลข7 เลข 7 7
เลข 7 ค่ะเลข7หาดูมีเลข7ไหมคะ
1 2 3 4
ต้องเป็นแถวแถวสีส้มอะค่ะ นี่ค่ะแถวนี้เปล่า ดูซิเลข7
7ไม่เห็นนะ7 7แปะตรงไหน อ๋อ ผิดด้านค่ะต้องขอโทษด้วย แปะ
โอ้ได้แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แปะไม่พอ นี่ไง
ไม่เป็นไรนิดนึงไม่เป็นไรละค่ะ แล้วก็เลข6
6 6 6 6 6 6 6 8
โอเคแล้วก็เลข5ค่ะ
เลข5เลข
เลข5เห็นไหมเริ่มง่ายแล้วใช่ไหม
เธอสีส้ม
เลข5เดี๋ยวแม่ช่วยดูมาเลข5นี่ค่ะเลข5ค่ะ เป็นมงกุฎสีขาวค่ะ
โอ๊ย ตัดเล็บมันก็เลยโดนแหลมๆ
เจ็บไหม
เจ็บนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเจ็บไม่มาก
เห็นไหมไม่ยากเลยสวยแล้วเป็นเจ้าหญิง
18 11
เก่งเก่งนะเนี่ยหาเองด้วย
ไง นี่ไง18จริงๆด้วย
แม่เป็นคนเชียร์นะ
จ้ะว่าถูกไหมใช่ปะ
จ้ะ ว้าวแล้วก็เลขอะไรต่อคะเลข 19
เลข 19 19ก็เห็นเนาะ แล้วก็สุดนะ19 ถูกผิดนั่นนะ มือหล่นไม่เป็นไรพอได้ นะคะ แบบปึ๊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 บ
สวยแล้ว
ต่อไปประมาณ
20ใช่ไหมคะอ๋อต่อไปเลขอะไรคะ
20 ก็ เริ่มยากแล้วค่ะ เพราะมันค่อยๆยากเพราะต้องตามหาด้วย แต่ตอนนี้พ่อบอกว่าพ่อช่วย
เป็นของเล่นฝึกสมาธินะคะ
เป็นของเล่นฝึกสมาธิด้านนี้ก็เห็นนะคะนี่ นะคะ ต้องรีบ มันไม่ค่อยตรง นะคะแล้วเราก็มา
ต่อไปเลขอะไร
เป็นดูท่าทางง่ายนะ เนี่ย
ง่ายหรือยากคะ
ง่ายเริ่มง่ายแล้วค่ะ เพราะหนูเป็นคนแปะมันง่าย
96
96จ้ะ96 96โอเค ต่อไป97มาเรื่อยๆนะ97แล้ว95ต่อไป หลังจาก95แล้วก็94จ้ะ ยังได้ค่ะดีสิคะ ถ้าบางคนใครอยากทำก็ ซื้อจากอเมริกานะคะเพราะป้าหนูซื้อมาให้จากอเมริกาหนูไม่รู้ว่าด้วยค่ะต้องไปถามป้า
95ลูก95นะ
ค่ะ95เห็นแล้วค่ะ นี่ก็ทำ95เนี่ยง่ายนะ โอเค91 91อ๋อ91 91นี่บางครั้งมันจะไม่เห็น91 2โอเค ได้แล้ว
92
92 92 92อ๋อนี่ไง92 92 2ไม่ใช่อ๋อ เริ่มได้แล้วค่ะนะ ต่อไป93ทำไมบอกเราของเราก็ดี ตอบ
59
59กำลังหาอยู่พอดี59
หนูบอกแม่ก็ได้นะว่าข้างๆเป็นเลขอะไรแม่จะได้ช่วยหาเลยจ้ะ
50
50แล้วอะไรคะ
50แล้วก็
46
ค่ะ แม่น้ำหมดเขาเนี่ย 44 46หลายคนบอกนะคะว่าบอกแม่
44
44ค่ะ
41
44เนาะเนี่ย
41ค่ะ
41
45
41พวกเขากับแม่น้ำ
45ค่ะ
45
43
45 43
42
43 42ไม่ได้คะ
22
2ค่ะ
23
42ก่อน42ยังได้แล้วนะคะเนี่ย
23ค่ะ
23 23
25 26
23 23 23 22
5ค่ะ
23 25 26ค่ะ
27 28
28
29 30
29
30
30 ค่ะ
31
32
32
33
33 ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วด้วยย่าเป็นสีฟ้าค่ะโมงที่8แล้วเย็บได้แล้วนะ33ไหนนะ33
34
36
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบลูก
36 7 37 37ไม่ใช่
38
38
9
38 อันนี้
9
39ด้วย
24 แปะให้ดีนะเดี๋ยว39เบี้ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
40
ใส่40ไปก่อนแล้วก็แกะ39แปะใหม่24
24
47
47 47 47 47
อ๋อ
56 5อะไรเนี่ย
57
57
58
58 5
สวยงามมาก
เสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ
นี่ผลงานของหนูค่ะทำเองหมดเลย
ผลงานของหนู ทำเองหมดเลย แต่แม่ช่วยที่หาค่ะเพราะหายาก ถ้าใครอยากเล่นให้ซื้อจากอเมริกาค่ะ และให้แม่ให้พ่อกับแม่ช่วยหาและเรามาแปะกันเลยนะคะ ถ้า
เด็กๆก็ทำได้
เด็กๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าใครอยากฉลาด ก็ทำเองได้นะคะ แต่เราดูอันนี้เป็นตัวของหนูอันต่อไปด้วยนะคะ